ยุคโบราณณพระราชวังแห่งราชวงศ์ต้าเฉียน อดีตจักรพรรดิเสียนหยวนผู้ล่วงลับได้สังหารทหารหลายพันนาย และสิ้นพระชนม์ไปกูเย่บุตรชายคนที่สี่ของพระองค์ก็ขึ้นครองบัลลังก์แทน อย่างไรก็ตามทูเย่ไม่ใช่องค์ชายที่ได้รับการแต่งตั้งโดยกษัตริย์ทูเสียน เขา เป็นคนโง่เขลาไร้ความสามารถและไร้ศีลธรรม เขาสามารถถูกเรียกเป็นขยะโดยสมบูรณ์ แต่เขาก็ได้สืบบัลลังก์นั้นก็เพราะมีการสนับสนุนจากเหล่าเสนาบดี เอ่อ ทูเย่ จักรพรรดิทูเย่ผู้โง่เขลาที่ถูกพูดถึงเมื่อกี้นี้ มันข้าไม่ใช่เหรอ ก่อนหน้านี้ไม่นานนักเรากำลังดูคลิปเต้นของสาวๆไปพร้อมกับคำแนะนำบางสิ่งให้สมกับเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ หากท่านสามารถย้อนไปในยุคโบราณได้ท่านต้องการย้อนไปยุคไหน หากย้อนกลับไปในยุคโบราณได้ต้องการย้อนกลับไปในยุคไหนงั้นเหรอ อย่ามาตลกนะเฟย ให้ตายเถอะที่ถามมานี้คิดดีแล้วเหรอยุคโบราณมีส่วนลดพิเศษ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันพฤหัสใช่ไหมล่ะ มีครับที่สาวๆสวยๆเต้นโชว์ไหมล่ะ การเดินทางย้อนเวลาอะไรนั่นมีความเสี่ยงที่จะต้องเสียชีวิตด้วยวิธีต่างๆ แล้วก็ใช่ว่าจะได้ไปเกิดเป็นฮ่องเต้ที่มีฮาเลมสนม สามพัน คนได้หรือเปล่า เพราะงั้นอยู่ในยุคนี้แหละดีที่สุดแล้วรู้ไว้ซะตามนั้นจบ โพสต์การตอบกลับ ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย นี่มันการข้ามภพที่เราบอกว่าโคตรจะงี่เง่าเลยนี่ งั้นเราก็ถูกหลอกมายังราชวงศ์ต้าเสียนอะไรนั่นนะสิ แถมยังให้เรามารับบทเป็นไอ้กระจอกกระจอกนี่อีก ระบบทำลายลัดเปิดใช้งานแล้ว สวัสดีโฮสต์ฉันคือระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยทำลายหลัดของคุณ คุณสามารถเรียกฉันว่าต้าเปิ่นได้ ต้าเปิ่นบ้าบออะไรอีก แล้วอะไรคือการทำลายลัดอย่ามาล้อเล่นนะ ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นตามความปรารถนาของคุณพูดง่ายๆคือ ตราบใดที่คุณปล่อยให้ราชวงศ์เสียนถูกทำลาย คุณจะสามารถกลับสู่ความจริงได้สู้ๆนะ ฉันจะคอยช่วยคุณอย่างเต็มที่เลย องค์ชายถูเย่ผู้ไร้ค่ากำลังทำอะไรอยู่นะ ถ้าทำให้ราชวงศ์เสียนถูกทำลาย ก็จะสามารถกลับโลกความจริงได้เหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้ยินเรื่องแปลกๆแบบนี้จากการข้ามเวลา เมื่อก่อนแค่เห็นหน้าเขาก็จะส่งยิ้มหน้าขยะแขยงมาตลอด แต่วันนี้เหมือนจะต่างออกไปนะ เอ๊ะ นั่นอะไรนะ เจ้าซู ลูกสาวบุญธรรมของเจ้าสัว เจ้าสัวมอบนางให้เป็นสนมของถูเย่ เพื่อให้ง่ายต่อการควบคุมถูเย่ เล่ห์เหลี่ยม สามสิบสอง ต้านทาน สี่สิบห้า สติปัญญา เจ็ดสิบ เสน่หา เก้าสิบ ดุร้าย สี่สิบสี่ อำนาจ สามสิบห้า ทำไมเราถึงมองเห็นข้อมูลของเธอเหมือนอย่างในเกมเลยล่ะ นี่คือฟังก์ชันเสริมอุ่นใจที่ต้าเปิ่นมอบให้สำหรับตัวละครต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย ในการพิเศษลัดของโฮสจะสามารถดึงข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาออกมาได้ตลอดเวลา เพื่อรู้เขารู้เรา ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เมื่อกี้นี้ข้าไม่ได้คิดไปเองเหรอ ชั่ววินาทีนั้นฝ่าบาทมองมาในตาข้าเหมือนกับมีความวูบไหวบางอย่าง พี่สาวแสนสวยคนนี้ถูกส่งมาเพื่อสอดแนมโดยเจ้าจัวเหลอ ค่าเสน่หาในตัวนางสูงมากจริงๆ ทักษะการแสดงของข้าสร้างหน้าภาคภูมิใจจริงๆ ดูเหมือนฝ่าบาทจะติดกราฟเข้าเต็มเป้าเลย ฝ่าบาทขอรับ กระหม่อมเห็นพระองค์ทรงมือลอยมาตั้งแต่เมื่อครู่นี้แล้ว คงมีเรื่องในใจสินะขอรับ ผู้ชายสองคนข้างล่างนี้คือผู้ทรยศที่พูดถึงในการบรรยายก่อนหน้านี้สินะ ฉันสามารถดูข้อมูลของพวกเขาได้หรือเปล่า เล่ห์เหลี่ยม เก้าสิบสี่ ต้านทาน เจ็ดสิบหก สติปัญญา เก้าสิบ เสน่หา หกสิบห้า ดุร้าย ห้าสิบเอ็ด อำนาจ สี่สิบเอ็ด ลี่เทียนหยวน เสนาบดีฝ่ายขวาของราชวงศ์เฉียน เป็นพี่น้องจอมปลอมของเจ้าจัว เขาเห็นถูเย่เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ควบคุมได้และพยายามสถาปนาถูเย่ขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เฉียน เล่ห์เหลี่ยม แปดสิบสอง สติปัญญา เจ็ดสิบเก้า ดุร้าย หกสิบหก อำนาจ หกสิบห้า เสน่หา เจ็ดสิบ ต้านทาน หนึ่งร้อย เจ้าจัวเสนาบดีฝ่ายซ้ายแห่งราชวงศ์เฉียน เป็นพี่น้องจอมปลอมของลี่เทียนหยวน เขาเห็นถูเย่เป็นเพียงหุ่นเชิดที่ควบคุมได้และพยายามสถาปนาถูเย่ขึ้นเป็นจักรพรรดิแห่งราชวงศ์เฉียน อืม เล่ห์เหลี่ยมและสติปัญญาของลี่เทียนหยวนสร้างหน้าเหลือเชื่อจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ข้าได้เห็นสีหน้าเสยเมยเช่นนี้ มันน่ากลัวแต่ก็ทำให้ข้ารู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแปลกๆนะ ตัวเลขของเจ้าจัวแย่กว่านิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีข้อบกพร่อง เรียกได้ว่าเป็นนักรบหกเหลี่ยมเลยด้วย เหล่าลี่เอ๋ย ฝ่าบาททรงกำลังกังวลใจว่าบัลลังก์มังกรที่เขากำลังได้รับนั้นอาจจะไม่มั่นคงก็ได้นี่ เปล่าข้าไม่จำเป็นต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรนี้อย่างมั่นคงนักหรอก อีกเดี๋ยวก็จะถูกทำลายลงแล้ว เมื่อเขาแสดงอารมณ์และความโกรธออกมายาม ต้องเผชิญกับการยั่วยุอันหยาบคายของท่านพ่อเมื่อนั้นฝ่าบาทจะทำให้บ้านเมืองมืดมนไปด้วย ท้ายที่สุดแล้วคำสั่งสุดท้ายของจักรพรรดิก่อนจะล่วงลับก็คือให้องค์ชายถูซูซึ่งเป็นแม่ทัพในต่างรัฐ ให้ขึ้นครองบัลลังก์มังกรแทน ที่แท้องค์ชายที่ได้รับการแต่งตั้งก่อนหน้านี้ก็ชื่อว่าทูซูนี่เองสินะ ดูเหมือนตอนนี้เขาจะไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงด้วยสิ ตอนนี้เรากำลังฝ่าฝืนคำสั่งเสียขององค์จักรพรรดิและเตรียม ที่จะสนับสนุนฝ่าบาทในการขึ้นครองบัลลังก์ น่าล่าสองคนนี้ถึงได้กล้ามีท่าทีอวดดีขนาดนี้ทั้งที่อยู่ในเมืองหลวง ยังไงเขาก็เปิดฝาโลงมาฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่ทูซูนี่พูดยากซะด้วยสิ ตราบใดที่ข่าวการสิ้นพระชนม์มันไม่แว่วไปถึงเขาเสียก่อน ตราหยกนี้ก็เป็นของพระองค์แล้วดังนั้นเรารีบจัดการเผยแพร่ราชโองการของจักรพรรดิออกไปกันเถอะ มาทำให้ทูซูตายตามจักรพรรดิองค์กรไป ถ้าทำตามแผนของพวกเขาและออกราชฎีกา ให้สังหารทูซู เราก็จะรักษาบัลลังก์ไว้ได้ ไม่ใช่แค่ฉันจะไม่สามารถทำตามเป้าหมายในการทำลายประเทศได้เท่านั้น แต่ยังจะกลายเป็นหุ่นเชิดที่ได้รับการสนับสนุนจากพวกเขาอย่างเบ็ดเสร็จด้วย กระดูกของจักรพรรดิยังไม่ทันเย็นเลย เสนาธิการสองคนที่เขาโปรดปรานที่สุดก็หางทางละเมิดความปรารถนาสุดท้ายและสมคบคิดที่จะผลักดันองค์ชายไร้ประโยชน์ ที่สุดขึ้นครองบัลลังก์เพื่อเป็นหุ่นเชิดของพวกเขาเสียแล้ว เมื่ออยู่ที่นี่นอกจากจะไม่มีละครให้ดูไม่มีสาวให้ส่องแล้ว ยังต้องถูกไอ้แก่สองคนนี้คอยสั่งให้ทำโน่นทำนี่อีก ไม่คิดเลยว่าชีวิตฉันจะมีวันนี้ได้ จะทำยังไงดี คืนปล่อยให้พวกเขาทำเราก็จบเฮนะสิ ถูเย่เจ้าจะทำอะไร ตราบใดที่ถูเย่ตายไปแคว้นเฉียนก็จะถูกทำลายโดยสมบูรณ์เอาละรีบฆ่าเขากันเถอะ ถูเย่นี่เจ้าหมายความว่ายังไง ตอนนี้ข้าเป็นจักรพรรดิแล้วข้าจะเก็บสิ่งนี้ไว้เอง นับจากนี้เป็นต้นไป และข้าจะเป็นผู้ตัดสินสุดท้ายว่าใครสมควรถูกสังหารหรือไม่ แท้จริงแล้วฝ่าบาทคือคนที่กล้ายืนหยัดต่อหน้าพ่อบุญธรรมงั้นเหรอ คำพูดที่ทรงอำนาจเช่นนี้ ใครสนับสนุนใครต่อต้าน สีหน้าและอารมณ์เช่นนี้ ท่าทางภาษากายที่ขึงขังเช่นนี้ ช่างเป็นชายชาตรีที่กล้าหาญยิ่งนัก ที่แท้พฤติกรรมที่เลวไหลตลอดเวลาที่ผ่านมาของเขา ทั้งหมดเป็นการแสดง และตอนนี้ตราประทับหยกก็อยู่ในมือเขาแล้ว เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะเปิดเผยความจริง ว่าทั้งหมดเป็นเพียงการแสดง กลับกันแล้วพ่อบุญธรรมของข้าแทบไม่เหลือตาดำให้เห็นด้วยซ้ำ เจ้ากลายเป็นคนที่เย่อหยิ่งเพราะคิดว่าได้ขึ้นครองบัลลังก์สินะ ข้าช่วยเจ้าได้ข้าก็ทำลายเจ้าได้เช่นกัน อ้อเหรองั้นก็รีบมาดันลมหายใจข้าสิ ความแข็งแกร่งของเจ้าอ้วนนี่มีค่าถึงเจ็ดสิบเจ็ดงั้นก็อย่าทำให้ผิดหวังล่ะ ได้ข้าจะบีบคอเจ้าให้ตายเดี๋ยวนี้แหละ ท่านพ่อใจเย็นๆก่อน พวกท่านอย่าเอะอะกันได้ไหม ยังไงเราก็มีเป้าหมายเดียวกันนะ ใจเย็นก่อนไม่ดีกว่าหรือ ลี่เทียนหยวนยังสงบสติอารมณ์ได้อีกเหรอ อืม ดูถ้าเราคงต้องเติมน้ำมันหน่อยแล้ว หรือว่าพวกเรา หืม อุ๊ย หลุดมือ Sorry sorry มือมันลื่นนะ เสียนจริง ตราหยกแห่งราชวงศ์เป็นสัญลักษณ์ของโชคและอำนาจแห่งต้าเฉียน มันคือสัญลักษณ์แห่งคำสั่งจักรพรรดิที่มีผลต่อเหล่าเสนาบดีและพสกนิกรทั่วทั้งแผ่นดิน จักรพรรดิเหยียนสังหารเหล่าทหารหลายพันคนและเรียกตนเองว่าจักรพรรดิเซียนหยวน ซึ่งหมายความว่าราชวงศ์เสียนจะคงอยู่ชั่วนิรันดร การทำลายตราหยก จึงถือเป็นความผิดร้ายแรง ฉันไม่เชื่อหรอกว่า นายจะทนต่อความผิดขนาดนี้ได้ ตอนนี้นายคงรู้สึกอยากฆ่าฉันจนเนื้อเต้นเลยสินะ เอาละ ช่วยทำให้ฉันปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จหน่อยได้ไหมเอ่ย เจ้า เจ้า ฝ่าบาททรงอย่าพูดเล่นแบบนี้สิพะยะค่ะ ทั่วทั้งใต้หล้านี้เป็นของท่าน ยิ่งหยกนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถึงมันจะพังก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก นี้ก็ดึกมากแล้วพระองค์ทรงพักผ่อนหน่อยเถอะ พรุ่งนี้ยังต้องตื่นแต่เช้ามาเพื่อหารือเรื่องหลังจากนี้ต่อกันอีก นี่เดี๋ยวสิ นี่คือการก่ออาชญากรรมเส้นสามัญเลยไม่ใช่หรือ มันต้องประหารแล้วไหม กำจัดเราต้องหาทางกำจัดถูเย่กันแล้ว ท่านเจ้าถ้ากำจัดถูเย่แล้วท่านน่าจะรู้นะว่าผลที่ตามมามันจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงแล้วยังไง นี่ท่านไม่มีกึ๋นแล้วหรือ แถมยังไปเรียกมันว่าฝ่าบาทอีก เหลวไหลตอนนี้องค์ไซถูซูออกไปพร้อมกับกองทัพของเขาแล้ว คงไม่มีทางรู้ได้ว่าจักรพรรดิองค์กรสิ้นพระชนม์ไปแล้ว ท่านคิดว่าในฐานะอัครเสนาบดีคนสนิทของจักรพรรดิองค์กรอย่างเราสองคนเนี่ย จะถูกถูซูลงโทษได้หรือ ถูเย่ทำลายหยกไปแล้วทำให้เราเหลือชีพต่อรองกับถูซูน้อยลงไปอีก สิ่งเดียวที่เราจะสามารถพึ่งพาได้คือผู้ที่กำลังขึ้นครองบัลลังก์ ดังนั้นตอนนี้เราจึงยังไม่สามารถกำจัดเขาได้ เดี๋ยวสิท่านจะบอกว่าถูเย่จงใจป้องกันไม่ให้เราฆ่าถูซูด้วยการทำลายหยกทิ้งไปก่อนเหรอ ใช่แล้ว ถูซูเป็นอุปสรรคที่ขวางทางการครองบัลลังก์ของถูเย่ จึงสรุปได้ว่าเราคงจะต้องพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับถูซูใหม่ ณต่างแดนทุกประเทศต่างแย่งชิงอำนาจเพื่อเป็นใหญ่หลายชีวิตถูกทำลายท้ายที่สุดแล้วราชวงศ์เสียนก็สามารถ สงบศึกและทำให้แผ่นดินทางตอนเหนือรวมเป็นปึกแผ่น นอกจากถูซูจะมีทหารจำนวนมากเขายังสามารถสั่งให้ข้ากับท่านทำหน้าที่อย่างรอบคอบใน ชั้นศาลด้วยเราจะเพิกเฉยต่อถูเย่ไม่ได้ ถ้าเราบีบบังคับถูเย่มากเกินไปเขาต้องปล่อยให้ถูซูเข้ามาในเมืองหลวงและจัดการเราอย่างแน่นอน เราจะทำอะไรบุ่มบามไม่ได้ ถูเย่อาจใช้ความสัมพันธ์ไตรภาคีเพื่อควบคุมเราด้วยซ้ำ ควบคุมควบคุมตรวจสอบและถ่วงดุล เราลี่เจ้ากังวลมากเกินไปแล้วมั้งสมองเจ้าเด็กนั่นจะคิดได้ขนาดนี้เชียวหรือ จักรพรรดิที่ก่ออาชญากรรมเส้นสามัญที่ว่านั้นเจ้าน่าจะรู้นี่ว่าใคร เมื่อร้อยปีก่อนนั้นอัครเสนาบดีเว่ยซิงลูเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของรัฐเฉียน ในตอนนั้นเขามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินกฎหมายใหม่ให้กับจักรพรรดิเฉียน อำนาจของเขายิ่งใหญ่มาก อาจเทียบเท่า พระราชาได้เลย แต่เขาก็ถูกสับเป็นชิ้นๆ เพราะสูญเสียความไว้วางใจจากจักรพรรดิเฉียน ข้าไม่ใช่เว่ยชิงลู ข้าจะไม่มีวันยอมจำนนต่อเด็กนั่นหรอกนะ สิ่งที่เขาพึ่งได้ก็ไม่มีมากไปกว่าความแข็งแกร่งทางการทหารของถูสูเท่านั้น ในเมื่อเขาไม่ยอมออกคำสั่ง ข้าก็จะส่งคนไปฆ่าถูสูเอง แล้วค่อยป้ายความผิดให้เขาทั้งหมด เท่านี้ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมแล้ว ที่ก่อนหน้านี้ถูเย่ได้รับการสนับสนุนจากเรามากที่สุดก็เพราะเราสามารถควบคุมเขาได้ง่ายที่สุดในบรรดาทายาททั้งหลายของจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า <laughs> ฝ่าบาทลูกหลานของท่านช่างน่าสนใจจริงๆ โคตรน่าเบื่อ อาหารก็ไม่อร่อยของเล่นก็กิ๊กก๊อก แถมยังต้องมาให้ดูอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกสักตัว นั่นก็ไม่มีนี่ก็ไม่มียุคนี้นี่มันน่าเบื่อชะมัด ไม่มีมือถือหรือคอมให้เล่นแล้วจะอยู่ยังไงละโว้ย ฝ่าบาทข้าง่วงแล้วละ มันก็ยังมีอะไรดีๆอยู่นี่นา ได้ออกกำลังกายนี้มันดีจริงๆ วิธีที่จะทำให้ประเทศนี้ล่มสลาย มีแต่จะต้องกำจัดสันเท่านั้น งั้นเรื่องนี้ ต้องรบกวนแม่นางเจ้าสูแล้วละ เอ๋ ปิ่นปักผมเหรอ ใครจะไปคิดล่ะ มันจะเป็นอาวุธสำคัญที่ทำให้สันหลุดพ้นจากโลกนี้ได้นะ เจ้าซู อันที่จริงแล้วเจ้าถูกส่งให้มาอยู่เคียงข้างข้าเพื่อเป็นไส้ศึกสินะ ความแตกแล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฝ่าฝ่าบาทท่านพูดเรื่องอะไรนะ ข้าไม่เข้าใจ ไม่ต้องห่วงข้าไม่สนใจเรื่องส่วนตัวของเจ้ากับเจ้าจัวหรอกนะ อือ เขาให้เจ้ามาอยู่ที่นี่ก็เพื่อควบคุมและติดตามข้าไม่ใช่เหรอ เป็นไงเจ้าคงกังวลน่าดูเลยสินะที่ถูกข้าจับได้แบบนี้ การเล่นเกมกับเขามันก็สนุกดีนะ ไม่งั้นการเป็นจักรพรรดิคงน่าเบื่อแย่ พ่อพ่อบุญธรรมจงใจส่งข้ามาเพื่อติดตามเขาแต่สำหรับเขา เขามองมันเป็นเพียงการเล่นสนุกหรือ เขาแสดงไพ่ให้ข้าดูเส้นนี้ก็แปลว่าเขาเบื่อที่จะเล่นเกมนี้แล้วนะสิ สุรานี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย อย่าหาว่าข้าไม่ให้โอกาสเจ้าเลย เอารีบๆลงมือล่ะ ตัวตนของเจ้าถูกเปิดเผยแล้วเส้นนั้นข้าคงสูญเสียคุณค่าสำหรับพ่อบุญธรรมไปแล้ว มีเพียงทางเดียวที่จะเรียกมันคืนกลับมาได้ ครอกครอก เมื่อการอัปเกรดระบบหลักเสร็จสิ้น ต้าเปินจะยังคงให้ท่านดำเนินหน้าที่โฮสต์อยู่ อัปเกรดระบบบ้าอะไรอีก ฉันจะทำภารกิจเสร็จและกลับไปอยู่แล้ว อัปเกรดก็ไม่มีความหมายหรอกน่า เพื่อให้เป้าหมายของท่านชัดเจนยิ่งขึ้น การอัปเกรดครั้งนี้จะเพิ่มระบบคะแนนความแข็งแกร่งของรัฐให้ ระบบจะรวมตัวชี้วัดคะแนนความแข็งแกร่งทางการเมือง เศรษฐกิจ การทหาร วัฒนธรรม และอื่นๆของรัฐให้ ตราบใดที่ท่านทำให้มันลดลงเหลือศูนย์ได้ภารกิจทำลายรัฐก็จะสำเร็จอย่างไรก็ตามคะแนนความแข็งแกร่งในปัจจุบันของรัฐคือ หนึ่งพัน เดี๋ยวก่อนงั้นก็หมายความว่าต่อให้ฉันตายตอนนี้ถ้าคะแนนไม่ถึงศูนย์มันก็ถือว่าภารกิจล้มเหลวนะสิ ด้วยสถานะของท่านในตอนนี้แม้จะตายไปแต้มก็ไม่มีทางลดถึงศูนย์ ชิบหายทำไมถึงไม่บอกกันตั้งแต่แรกเล่า แล้วทำไมชีวิตฉันมันถึงได้ไร้ค่าขนาดนี้ เนี่ย ฝ่าบาทอาจจะทดสอบข้าอยู่ก็ได้แต่ข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว มีแต่ต้องฆ่าเขาเท่านั้น นี่ข้าถูกเขาแสดงละครตบตาอีกแล้วเหรอ ฟู่อันตรายสมาร์ทเกือบสิ้นซื่อแล้วไหมล่ะ ยังมีโอกาสต้องแทงเขาให้ได้ เออในฐานะมารอบการ์ดที่มีความแข็งแกร่งเพียง สี่สิบสี่ คะแนนเท่านั้น ดูมันจะอวดดีไปหน่อยสำหรับเจ้าที่คิดจะฆ่าใครด้วยการลอบโจมตีแบบนี้นะ เจ้าซู เจ้ามันใจร้อนเกินไปแค่คำพูดของข้าเพียงไม่กี่คำก็คิดจะฆ่ากันเสียแล้ว แบบนี้ไม่สมกับเป็นสายลับเลยนะ ลอบสังหารล้มเหลว นี่ข้าจะตายแล้วงั้นหรือ ที่นี่ที่ไหนข้าคงจะถูกฝ่าบาท สุเอ๋อเจ้าได้ทำตามที่พ่อบอกหรือยัง พ่อ พ่อบุญธรรม หากเจ้าไม่จัดการเรื่องพวกนี้ได้แล้วก็พ่อจะลงโทษเจ้าเสีย ไม่นะ เป็นอะไรไปฝันร้ายเหรอ ฟา ฝ่าบาทท่านจะไม่ฆ่าข้าหรือ ข้าบอกแล้วไงว่านี่เป็นแค่เกม ไม่ใช่แค่ข้าจะไม่ฆ่าเจ้านะ แต่ข้าจะแกล้งทำเป็นไม่รู้ แล้วให้เจ้าเป็นคนคอยส่งข่าวให้ด้วย ท้ายที่สุดแล้วสิ่งนี้แหละที่จะทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้น ตอนนี้ข้ากำลังร่างฎีกาที่น่าสนใจมากฉบับหนึ่งขึ้นมา ฝ่าบาททรงแสดงสีหน้าที่จริงจังเช่นนี้ ต้องกำลังเตรียมแผนการบางอย่างกับพ่อบุญธรรมอย่างแน่ๆเลย แม่งเอ้ย ทำไมพู่กันนี้มันเขียนยากเขียนเย็นขนาดนี้วะ เฮ้อ เขียนเสร็จแล้วเหรอ เร็วมาก เจ้าสู เจ้าช่วยข้าเขียนหน่อยได้ไหม ฮะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ มะ ไม่ทราบว่าฝ่าบาทจะให้หม่อมสันร่างพระราชฎีกาอะไรงั้นหรือเจ้าข้า ก็แค่เขียนว่าทายาททั้งหมดของตระกูลถู รวมถึงถูซูจะถูกลบออกจากตระกูลถู และลดฐานันดรศักดิ์เป็นคนธรรมดา ฝ่าบาทประสงค์จะลดฐานะของราชวงศ์ด้วยพระองค์เองหรือไม่เห็นจะเข้าใจเลย ฝ่าบาทข้าขอถามได้หรือไม่ว่าทำไมท่านถึงให้ข้าร่างราชฎีกาเช่นนี้ ก่อนหน้านี้ข้าถามระบบเรื่องการลดอิทธิพลของตระกูลถู นี่ก็เป็นวิธีการลดคะแนนอิทธิพลที่ง่ายที่สุดแล้วในตอนนี้ การลดฐานะลูกหลานตระกูลถูสู่สามัญชนไม่ใช่แค่สามารถหักคะแนนได้จำนวนมากแต่ยังสร้างภาพลักษณ์ให้ข้าในฐานะกษัตริย์ที่โหดร้ายและโง่เขลาสู่ภายนอกได้ด้วยและแบบนี้จะไม่เรียกว่าสมบูรณ์แบบได้ยังไง ผู้ที่คิดวิธีการแบบนี้ได้มีแต่เราที่เป็นทรราชเท่านั้นแหละ เจ้าจะถามทำไม ข้า ข้าผิดเองที่พูดมากเกินไป โปรดให้อภัยข้าด้วยเจ้าข้า มันก็ต้องเผื่อเพิ่มระดับความยากให้เกมอยู่แล้วสิ ด้วยราชฎีกาฉบับนี้ไม่เพียงแต่จะกลายเป็นคนที่โดดเดี่ยวและไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเท่านั้นนะ แต่ข้ายังถูกตราหน้าว่าเป็นกษัตริย์ที่เลือดเย็นและโง่เขลาอีกด้วย ข้าให้เจ้าร่างฎีกาฉบับนี้ เพราะถ้าเจ้าบอกข่าวดีนี้กับเจ้าจัว เขาจะต้องมีความสุขมากแน่ๆใช่ไหมล่ะ นี่ก็ถือเป็นของขวัญจากข้าให้เจ้าไงล่ะ ของขวัญให้ข้าเหรอ แต่เล็กจนโตข้าไม่เคยได้รับของขวัญเลยสักครั้ง อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ รู้ทั้งรู้ว่าฝ่าบาทกำลังโกหก แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกมีความสุขล่ะ บ้านของเจ้าจัว ทำไมเพิ่งจะมา ครั้งนี้ซูเอ๋อมีเรื่องสำคัญมารายงานเจ้าข้า ทูเย่มีคำสั่งให้ลดขั้น เหล่าสมาชิกตระกูลถูทั้งหมดให้เป็นสามัญชนเจ้าข้า วะว่าไงนะ เหล่าลี่ท่านเพิ่งจะวางแผนสร้างกษัตริย์องค์ใหม่ด้วยลูกหลานตระกูลถูเองนะ เจ้าเด็กนั่นมันกำลังเพ่งเล็งเราอยู่ชัดๆเลยนี่ รายงานสำคัญเช่นนี้เจ้าไปรู้ได้อย่างไร เชื่อถือได้หรือไม่ คือว่าฝ่าบาททรงขอให้ข้าช่วยร่างพระราชฎีกาด้วยพระองค์เองเจ้าข้า นางบ้า นี่เจ้าทำความลับของเรา รั่วไหลออกไปสินะ พ่อบุญธรรมข้าเปล่า อย่ามาแสดงละครต่อหน้าข้าไม่ว่าเจ้ากำลังตีหน้าซื่อ ช่วยเขาจัดการกับข้าอยู่หรอกเหรอ เขาถึงยอมให้เจ้าเป็นคนออกราชฎีกาเองนะ ท่านเจ้าใจเย็นๆ หากเจ้าซูเปิดเผยความลับจริงๆ ท่านกับข้าจะรู้เรื่องฎีกานี้ได้อย่างไร นี่ต้องเป็นแผนของถูเย่ เขาจงใจทำให้เราท้อแท้กับการแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่โดยเปล่าประโยชน์ ซูเอ๋อเมื่อกี้พ่อผิดเองอย่าถือโทษโกรธพ่อเลยนะ ซูเอ๋อมิบังอาจ เราลี่ดูเหมือนแผนการสถาปนากษัตริย์องค์ใหม่ของท่านจะใช้การไม่ได้แล้วละ มาดูกลยุทธ์ของข้าดีกว่าข้าจะระดมเหล่าเสนาธิการมาเพื่อทำให้เขาต้องอับอายในท้องพระโรงตั้งแต่ครั้งแรก ทำให้เขารู้ว่าใครคือผู้มีอิทธิพลออกเสียงในการว่าราชการ ท่านเจ้าข้าว่าแผนของท่าน สั่งเถอะตามใจแล้วกัน เจ้าจัวไม่ใช่คนที่จะทำการใหญ่อะไร ข้าควรจะคิดหาแผนของตัวเองไว้ ราชฎีกาพร้อมแล้วเหลือแค่รอเวลาประกาศใช้ แต่คิดว่าคงยังอีกยาวไกลเลยกว่าจะเคลียร์คะแนนได้เนี่ย พอคิดให้ดีๆแล้วน่าจะลองหาวิธีหักคะแนนให้ได้หลายๆทางดูนะ ใช่แล้วยังไงซะในประวัติศาสตร์นอกเหนือจากการไว้วางใจเสนาบดีที่ทรยศแล้วกษัตริย์ผู้อ่อนแอที่สูญเสียบ้านเมืองตัวเองไปยังเพิกเฉยต่อภารกิจของรัฐข่มขืนประชาชนและ คัดเลือกนางสนม เอาตามนี้แหละก่อนที่ศพของจักรพรรดิผู้ที่ล่วงลับจะเย็นตัวลงเราต้องออกคำสั่งบังคับให้ญาติสาวๆเสนาบดีราชวงศ์แมนจูให้เข้าสู่วังหลัง แบบนี้ต้องทำให้ใจเย็นลงได้แน่